ตำรวจทราบตัวผู้ที่ก่อเหตุฆาตกรรมชายอายุ 63 ปี เสียชีวิตในบ้านพักที่จังหวัดลำปางได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นชาวบ้านในตำบลเดียวกันค่ะ โดยได้ฉวยโอกาสใช้ของแข็งตีเข้าที่ศีรษะนะคะ ก่อนที่จะหมดสติ แล้วก็มีการขโมยทรัพย์สินหลบหนีไปค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายอายุประมาณ 45-50 ปีสวมผ้ากันเปื้อนเข้าไปในบ้านพักของชายอายุ 63 ปีในบ้านไร่สันติสุข ตำบลปงแสนทอง อำเภอเมืองลำปางค่ะ โดยที่ชายอายุ 63 ปีไม่มีท่าทีตกใจ ก่อนที่ผู้ก่อเหตุนั้นจะทำทีเป็นใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ฉวยโอกาส ขณะที่ชายคนดังกล่าวเผลอ ก็ใช้ของแข็งที่พกมาด้วยกระหน่ำตีศีรษะ ถึง 6 ครั้งจนกระทั่งหมดสติ จากนั้นก็ได้ขโมยทรัพย์สินหลบหนีไปค่ะ จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าชายที่ปรากฏในคลิปภาพนั้นเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปงแสนทอง แล้วก็เปิดร้านบะหมี่เกี๊ยวขายอยู่ในพื้นที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปาง พันตำรวจเอกณัฐวสุแสงนิรัตสายผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขลางนครเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้เตรียมขอหมายจับผู้ต้องหาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะ ส่วนการสอบสวนทางคดีเบื้องต้นแม้ว่าจะยังไม่ทราบถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ แต่ก็พบว่าผู้ต้องหานั้นมีรายชื่อเป็นหนึ่งในผู้ที่กู้ยืมเงินจากผู้เสียชีวิต ซึ่งก็จะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนเพื่อเร่งคลี่คลายคดีโดยเร็วค่ะ
เก็บหมดทุกตัว